วันนี้เราพามาชมชุดแต่ง สอง สไตล์ครับ ในรูปแบบของ Maybach ทั้ง V-Class และ Vito ครับผม วันนี้ครับ THIRDDAY auto parts ครับ เราอยู่กับ Mercedes-Benz Vito และ V-Class ทั้ง สอง รูปแบบนะครับ แตกต่างกันที่ชุดแต่ง Body Part นะครับ คันนี้นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น Mercedes-Benz V-Class นะครับ ตัวนี้ชุดแต่งที่ Inspire มาจาก จี แอล เอส Style นั่นเองครับ จี แอล เอส Maybach ครับ แต่วันนี้เราอยู่ใน V-Class คันนี้เปลี่ยนรายการไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยครับ รายการแรกนะครับ ชิ้นนี้เลยครับ จะสังเกตว่าฝากระโปรงเนี่ยจะแตกต่างจากรูปแบบของตัว V-Class ของเดิมนะฮะ ก็จะเป็นรูปแบบที่มีตัวนี้ โลโก้ Maybach ชูบนฝากระโปรงนะครับ แล้วก็จะมีเป็น power dome ตัวเนี้ยสองแง่งขึ้นมานะครับ บนฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ชัดเจนเลยในส่วนของ front bumper เนี่ยเราเปลี่ยนรูปแบบทั้งหมดเลยฮะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นดีไซน์ของ Maybach Style นั่นเอง ก็คือริวหน้าตรงนี้ทุกอย่างจะเป็นโครเมียมนะครับ เซตนี้ต้องบอกว่าเน้นความหรูหรา เน้นความไฮโซอลังการครับ กับชุดแต่งที่เป็นในรูปแบบของ Maybach จี แอล เอส Style ของตัว V-Class คันนี้ครับสำหรับ V-Class คันนี้นะครับ ก็เลือกล้อ Custom Forged ที่เป็นในรูปแบบของ Maybach Style นะครับขอบ สิบแปด สั่งตัด Offset ตรงรุ่นครับ สวยงามในรูปแบบของตัว Maybach ก็จะมีเหมือนดุมล้อตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนกับ Center Lock ครับ ตัดสลับกับสี Silver กับ Black Gloss สลับกันสวยมากครับ กับล้อชุดนี้นะครับผม ด้านบนเนี่ยเพิ่มเป็น Roof Rack ที่เป็นตัวอลูมิเนียมอลลอยเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ปรับลุคให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับ กับ V-Class คันนี้ครับสำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะเน้นความหรูหราครับ เน้นความเป็นโครเมียมเติมเข้ามาอย่างแน่นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ฮะเป็นกันรอยด้านหลังมาในเซตของตัวกันชน แล้วก็ด้านล่างทอดเป็นโครเมียมหมดครับ ก็อย่างที่บอกฮะว่าตัวนี้คือเป็น จี แอล เอส นะฮะ ในรูปแบบของ Maybach Style เขาเน้นความหรูหราความไฮโซอยู่แล้วครับ กับชุดแต่งเซตนี้ครับ มาดูกันอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ Mercedes-Benz Vito ก็เน้นความเรียบหรูเหมือนกัน แต่จะเป็นในรูปแบบที่เราเรียกกันว่าชุดแต่ง Maybach วี หนึ่ง นะครับ คันนี้มีอะไรบ้างที่เราเปลี่ยนไปนะฮะ กันชนหน้าทั้งเซตนะฮะ ความพิเศษของกันชนหน้าตัวนี้ในบริเวณคิ้วตรงเนี้ยนะครับ ก็จะมี แอล อี ดี ที่แสดงผลเป็น daytime running light นะฮะ สว่างตลอดทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็กระจังหน้าตัวเนี้ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นในรูปแบบของที่ไม่มีโลโก้เบนซ์ที่เป็นแบบ Maybach เลย ลักษณะนี้นะฮะ ก็มีให้เลือกเช่นกัน แต่ลูกค้าคันนี้ครับ เลือกเป็นแบบมีโลโก้เบนซ์อยู่บนกระจังครับผม ด้านล่างก็จะมีในส่วนของคิ้วโครเมียมนะครับ มาเพิ่มความหรูหรารับกันกับตัวกระจังหน้าด้วยเช่นกันครับสำหรับคันนี้นะครับ Mercedes Vito เราก็เพิ่มนี่ครับตัวนี้ก็จะไปเหมือนกับตัว Mercedes V-Class เลย ซึ่งต้องบอกก่อนว่า Mercedes Vito นั้นไม่ได้ให้ตัวครอบกระจกที่เป็นในรูปแบบ แอล อี ดี มานะครับ ของเดิมของ Vito เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของสีดำด้านนะครับ ไม่มีแถบ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนรูปแบบไปที่เป็นสีตามตัวรถนะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ด้านล่างครับผม ล้อสั่งตัดอีกเช่นกันนะครับ เป็นในรูปแบบของตัว Maybach Style ขอบ สิบแปด แต่ตัวนี้จะเป็นสี Silver Chrome นะครับ ก็ให้รับกับด้านหน้าที่เน้นโครเมียมนะฮะ เพิ่มความหรูหรานั่นเองครับ ด้านข้างยังไม่หมดครับ ยังเพิ่มในส่วนของ trim อลูมิเนียมนะฮะตกแต่งทั้งด้านบนด้านล่างเลย ด้านบนนะฮะก็จะเป็น trim ลากยาวไปถึงด้านท้ายเลยนะฮะสำหรับด้านล่างก็มีเช่นกัน ก็จะเหมือนกับ V-Class นะครับที่เขามีมาให้จากโรงงาน ในส่วนของ Mercedes Vito นั้นไม่ได้มีคิ้วอลูมิเนียมตรงนี้มาให้ครับ และสำหรับด้านล่างนะครับ ตัวนี้คือเรียกว่าไฮไลท์ของการปรับลุคใน Mercedes-Benz Vito คันนี้เลยครับ ตัวนี้คือ side skirt นะครับที่จะมาในเซตเดียวกันกับชุดแต่งของ Maybach วี หนึ่ง ตัวนี้นะฮะก็จะมีความโครเมียมติดเข้ามานิดนึงนะฮะปรับลุคปรับทรงของ Vito ให้ดูเป็น pattern เดียวกันทั้งคันครับสำหรับท้าย Mercedes-Benz Vito คันนี้นะครับ ด้านบนเราก็เพิ่มด้วย roof spoiler นะครับที่เป็นสีตามตัวรถนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของกันชนทั้งหมดเลยนะฮะที่เราเปลี่ยนออกในรูปแบบของตัว Maybach วี หนึ่ง นั่นเองนะครับ ในเซตนี้ก็จะมาพร้อมกับปลายท่อนะครับที่เป็นปลายท่อทรงสปอร์ตของตัว เอ เอ็ม จี นะครับต้องบอกว่าลงตัวมากๆครับ แล้วมันทำให้รถ Vito เดิมๆ ดูดีขึ้นมาจาก body part เซตนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการการแปลงโฉมหรือตกแต่ง Mercedes-Benz ไม่ว่าจะเป็น V-Class หรือ Vito ของคุณนะครับทั้งภายในและภายนอกนะครับ THIRDDAY auto parts เราบอกว่าเรามีครบทุกอย่างนะครับ ครบทุกองค์ประกอบของตัว Mercedes-Benz Vito และ V-Class ครับทั้งชุดแต่งภายในเบาะรวมถึงออปชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออปชันที่เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ Keyless ฝาท้ายไฟฟ้าบันไดไฟฟ้าทุกอย่างเรามีครบจบ ครบที่นี่ครับ THIRDDAY auto parts ครับผม